สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลโมจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม 08136597 0816055237 และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันครับผมเป็นKUBOTA M6040 นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้าแล้วก็มีผานหลังให้นะครับผม M6040SU นะครับคันนี้นะครับผม สวยๆครับดอกยางใหม่4เส้นครับ ดูตัวรถครับผม เดิมๆครับไม่เยิ้มไม่ซึมไม่รั่วนะครับผม ระบบดีนะครับไฟติดทุกดวงครับผม ดูด้านหลังนะครับ ยางใหม่4เส้นคันนี้ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาKUBOTA M6040 SU คันนี้นะครับผม มาในราคาเพียง 545,000 บาทนะครับ <coughs> อันนี้ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมแล้วก็มีค่าแนะนำให้จากทางร้านให้ 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่มาซื้อด้วยตนเอง หรือไม่มีค่านำพาทางร้านเราจะมี การโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับผมโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับผม ยังไงช่างสตาร์ทได้ดูครับ เครื่องนิ่มๆครับติดง่ายๆครับคันนี้ ระบบไฮดรอลิกดีครับผม สวยๆครับคันนี้ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหาKUBOTA M60 นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผมขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ